เราจะมาทายป
ผัม
ญหาเชาว์กับ AI กันนะครับผมแต่คำถามที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้จากเว็บสนุก .com นะผมเป็นปัญหากวนๆฮาบันติ บันทองสติปัญญานะครับ ก็เป็นหนึ่งในปัญหาเชาว์ที่มีความกวนประสาทหมาอะไรขึ้นต้นมะพร้าวได้หมาวัดผิดครับ ไม่เกี่ยวเลยครับ หมาพยายามครับ อ้าวขอถามเรากลับครับ อะไรเอ่ยยิ่งโตยิ่งเล็ก
เราจะตอบอะไรดีครับ
ยิ่งโตยิ่งเล็ก
โตยิ่งเล็ก
ความฝันล่ะครับ
เฮ้ยมันจะดูดีนะลองดูลองดู
ความฝัน โอ้โหถูกต้องครับผม
เฮ้ยโอ้โหเก่งเกิน
ผมจะ ถามเขาเลยครับว่า ถ้ารถชนกับเรือ มันจะเป็นอะไร เฮ้ย เขาตอบถูกผมรถชนกับเรือเป็นอะไรคำตอบคือเป็นไปไม่ได้ รถมันวิ่งบนบก เรือมันวิ่งในน้ำมาชนกันได้ยังไงเล่าเขาก็เลยถามกลับมาครับ อะไรเอ่ย มีแต่คนมองแต่ไม่มีใครเห็น
ไม่มีคน
อากาศ
ลองดูโห
โอ้โห โอ้ AI คิดได้แค่นี้เหรอวะ
ขอถาม คำถามนี้ครับ ปลาอะไรเอ่ยขี้เกียจ
อะไรเอ่ยขี้เกียจนะฮะปลาตายครับผม
ผิดครับปลาวาฬปลาวาฬเพราะ
ตอบคือ
ปลาวาฬวาฬอย่างเดียวไง
ปลาวาฬฮะ
วออานวาน
อ๋อวาฬที่ทำอย่างเดียวใช่ไหมฮะเนี่ยอะไรเอ่ยมีแต่คนวิ่งหามีแต่คนวิ่งหา แต่ไม่เคยตามทันคำตอบคือนาฬิกาคำตอบคือเวลาครับ
คุณเก่งกันนะเนี่ยเอาจริง
โอ้โหสุดยอดมาก
คุณตอบได้ทุกข้อเลย
ปลาอะไรที่สุดคำตอบคือปลาคราฟครับผม เขาถามเรากลับแล้วคุณภูมิ
อะไรเอ่ยยิ่งได้ยิ่งเสีย
อะไรเอ่ยยิ่งเสีย ยิ่งเสียยิ่งได้
ยิ่งเสียยิ่งได้
ไม่ใช่การพนันแน่ๆ ผมเดาดีกว่า
อืม
ผมเดาว่าเหรียญฮะ
คือทำไมอ่ะ
ทุกครั้งที่เราจ่ายเหรียญ10ไปเนี่ยมันได้เหรียญบาทมาเยอะในปริมาณที่เยอะขึ้น
อ่าได้ผมไม่มีอะไรคิดอยู่แล้วผมคิดไม่ออก
โอ้โห
อือหือคุณยังถูกอีกวะเนี่ย